สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คน เอ้า คือมืดแท้ล่ะพี่น้อง มืดบ่ หนาวหนาวพี่น้อง เนี่ยหลังร้านจ้ะ หลังร้าน มื้อนี้ได้อพี่น้องเลิกงานแล้ว หนาว แต่ว่าก็เดี๋ยวมาเว้าว่าอยู่ข้างในมันเสียงดัง เขาเจ้าล้างถ้วยนะพี่น้อง เกือบติดใส่กันกับพวกไอ้เป๊ป พวกเตรียมของนะพี่น้อง พวกเม็กซิกัน คือว่าใส่กันเรื่องอีหยังวะติ พี่น้อง เห็นข่อยบ่ หากบ่เห็นก็ขออภัยเด้อ คือว่าเลิกงานแล้วเนาะ เลิกงานจั่งซี้ หรือว่าเตรียมของจั่งซี้ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเจ้าของร้านที่ให้คนเม็กซิกันนี่สิจ้างเม็กซิกันมาเตรียมของให้โดยเฉพาะ แล้วก็ทำความสะอาดโดยเฉพาะตอนเลิกงาน คือว่าข่อยนี่มีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะพี่น้อง ขายของอย่างเดียว เพราะว่าข้อยก็ถามเจ้าของร้านชัดเจนนั่นล่ะว่า เลิกงานเนี่ย สิให้ข่อยเฮ็ดอิหยังแหน่ เข้างานเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดอิหยังแหน่นะพี่น้อง เจ้าของร้านก็ว่า ขายอย่างเดียวเลยว่าซั่น ขายอย่างเดียวบ่ต้องเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าเวลาใกล้สิเลิกงานนี่ เม็กซิกันเขาสิจ้างอยู่ประมาณสองคนสามคนนะพี่น้อง เขาจะไปทำความสะอาดเอง เขาจะเพบว่าซั่นเถาะ เตรียมของทำความสะอาด คือว่าเจ้าของร้านนี่ว่า ไอ้พวกผัดพวกข่อยเนี่ย ขายนี่เมื่อยบ่แฮงแล้วพี่น้อง คือว่ายอดขายแต่ละมื้อนี่บ่ต่ำกว่า 4,000 มันก็เลยแบบว่า เขาก็เข้าใจว่าเฮาขายของจั่งซี้ มันก็เมื่อยแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยว่าบ่ให้ทำความสะอาด บัดทีนี้ข่อยเฮ็ดซอยมันน่ะพี่น้อง ข่อยเฮ็ดซอย แบบว่าข่อยก็บ่ได้เฮ็ด 100% ดอก เพราะว่าข่อยก็อยากให้มันแล้วไวๆเนาะ ข่อยก็เฮ็ดซอยเขา บัดทีนี้คนเก่าที่ออกไปก็เฮ็ดซอยจั่งซี้ พวกมันก็เลยเข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของคนขาย คนเฮ็ด คุกข้างนอกเป็นคนเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็บ่มาเฮ็ด บัดทีนี้ วันนี้ข้อยก็บ่เฮ็ดคือกัน ข้อยก็สิลองเบิ่งว่า ถ้าข้อยบ่เฮ็ดมันสิมาเฮ็ดบ่ มันก็บ่ไปเฮ็ดพี่น้อง มันก็ปล่อยจนว่าสิเลิกงานเกือบสิ 2 ทุ่ม มันก็บ่ไปเฮ็ด ก็แบบว่าเอเล่อยู่คือเก่า มันบ่ไปทำความสะอาด ทีนี้ข้อยก็เลยไปบอกเจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็เลยว่าไปบอกมันมาเฮ็ดว่าซั่น ข้อยก็ไปบอกมัน มันก็ทำหน้าตาบ่พอใจพี่น้อง มันก็มาเฮ็ดหม้อเติงตังเติงตังใส่ข่อย ป๊าด ก็อดว่าซั่น เกือบแม่นข่อยใส่คืน ข้อยก็เลยว่า ก็เลยบอกเจ้าของร้านว่าข่อยสิบ่ซอยมันแล้วต่อไปนี้นะพี่น้อง มันก็เลยบอกว่าบ่ต้องซอยว่าซั่น บ่ต้องไปซอยมันว่าซั่น มันจะบ่ฮู้จักหน้าที่มันว่าซั่น มันเฮ็ดกันเอง นั่นล่ะ เดี๋ยวข่อยว่ารอบหน้านี่ข่อยสิได้ติกับมันอยู่ ข่อยคิดในใจนะ คือว่าเฮาเฮ็ดซอยวันใดมันแฮ่งได้ใจเด้พี่น้อง พวกนี้เขาจะบ่ฮู้จักภาษาอังกฤษจ้ะ ภาษาอังกฤษว่าคำง่ายๆ เบสิกเบสิกนี่สิเว้ากันบ่รู้เรื่องเลย เว้ากับเขานี่คือว่าต้องเว้าแบบภาษาใบ้เอา นิดหน่อยนิดนึงก็บ่ฮู้เรื่องนะพี่น้อง นั่นล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจั่งว่าเขาได้มาเตรียมของ เพราะว่าเขาอ่านหนังสือบ่ออก แล้วก็เว้าบ่เป็น <laughs> เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น ก็ค่อนข้างที่จะสื่อสารกันยากอยู่ ว่าซั่นเถาะ ใช้ภาษาใบ้คุยกันเอานะพี่น้อง แต่ว่าก็เขาก็มาเฮ็ดก่อนข้อยล่ะ เขาก็เฮ็ดมาได้หลายเดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องแบ่ง ด้านนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าแบ่งหน้าที่กันชัดเจนจั่งซี้น่ะ นั่นล่ะ ข้อยย้านได้ตีกันอยู่จักมื้อ ข้อยสูนว่าซั่นมื้อนี้ แต่ว่าก็เฮ็ดงานอยู่นี่มันก็ดี แต่ว่ามันบ่ได้ทำความสะอาดที่ข้อยว่าแหละพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิใจจืดใจดำ บ่ซอยนะพี่น้อง ก็ซอยอยู่ จ้ะ ซอยเลยเป็นจั่งซี้ติล่ะ ซอยแล้วก็ได้ใจ ซอยแล้วก็บ่เฮ็ดเลย ข้อยก็เลยบ่ซอย ต่อไปนี้ข้อยก็เลยบอกนั่นล่ะว่าบ่ซอยเลย นั่นล่ะ เดี๋ยวจักมื้อก็สิให้เบิ่งอยู่ดอกว่ามีจักคนจักคนเนาะ สิถ่ายเบิ่งอยู่จักมื้อ ถ้าเขามาเข้างานสองคนสามคนนี่ล่ะ มีแต่เขาเว้าภาษาสเปนิชนะพี่น้อง ฟังบ่รู้เรื่องดอก แล้วก็ภาษาอังกฤษคุยกันก็บ่รู้เรื่องพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มาเว้าสู่ฟัง ข้อยสูน ก็เลยมาเว้า แล้วก็สิได้ตีกันคาร้านอาหาร ก่อนสิได้ออกจากงาน นั่นล่ะ ก็พยายามใจเย็นที่สุดแล้วพี่น้อง สำหรับข้อยนี่ ข้อยก็ใจเย็นที่สุดแล้ว คือว่าอยากซอยเขาให้มันแล้วไวๆ จั่งซี้นะ กลับมาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอคนล้างจาน ล้างแล้วก็จั่งสิได้กลับบ้าน เป็นจั่งซี้ทุกมื้อล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนล้างจานเนี่ยจะแล้วสุดท้ายหมู่ทุกมื้อ เพราะว่าร้านค่อนข้างที่จะบีซี่เนาะจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไปละค่ะ